สวดมหาเมตตาใหญ่ แก้ไขปัญหาชีวิต ธรรมเทศนา โดยหลวงพ่อจรัล ฐิตธัมโม มีชายสูงวัยคนหนึ่ง มีความทุกข์มาก เนื่องจากลูกชายเขาหายออกจากบ้าน และไม่มีข่าวคราวติดต่อมาเลย เป็นเวลาสิบสองปีแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร เขาเคยทำบุญอุทิศไปให้ และเคยอธิษฐานจิตว่า ถ้าหากลูกได้ตายไปแล้วก็ขอให้มาส่งข่าวด้วย แต่ก็ไม่เห็นมาส่งข่าวเลย จึงอยากขอให้หลวงพ่อช่วย หลวงพ่อได้แนะนำว่าที่ลูกเขาไม่มาส่งข่าวนั้น ก็เพราะเขายังมีชีวิตอยู่ แต่เขามาไม่ได้ เพราะกำลังใช้หนี้เวรกรรมอยู่ แต่ถ้าอยากให้ลูกกลับมา อาตมาขอให้โยมสวดมนต์บทคาถามหาเมตตาใหญ่ทุกคืน คืนละสามจบ ติดต่อกันเก้าเดือนอย่าให้ขาด หลังจากสวดครบเก้าเดือนแล้ว ลูกของโยมจะกลับมาภายในสามวัน หลวงพ่อได้อธิบายว่า บทแผ่เมตตาใหญ่เป็นบทสวดที่เทวดาเขาสวดกัน การที่ท่านแนะนำให้สวดอย่างนี้ เพราะเห็นว่าเขาเป็นผู้ที่มีความเพียรสูง สามารถที่จะทำตามที่ท่านแนะนำได้ การสวดมนต์ที่ยาวและติดต่อกันเช่นนี้ เป็นภาวนาใหม่ คือเป็นการทำบุญด้วยการเจริญภาวนา ผู้ที่ทำได้จะเกิดมหาอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ อันหนึ่ง พ่อแม่ลูกซึ่งเป็นสายเลือดเดียวกันนั้น สามารถทำบุญให้กันได้ บุญที่พ่อทำด้วยการสวดมนต์คาถาเมตตาใหญ่ทุกคืน คืนละสามจบติดต่อกันเก้าเดือนมิได้ขาดนี้ จะส่งผลให้ลูกชายของเขาพ้นจากเวรกรรมที่เผชิญอยู่ได้ ทราบภายหลังว่า ลูกชายของเขาไปทำธุรกิจร่วมกับเพื่อนที่ประเทศลาว แต่ถูกเพื่อนหักหลังให้ต้องคดีความ ถูกตำรวจที่ประเทศลาวจับ ศาลตัดสินให้ติดคุกเป็นเวลา ยี่สิบ ปี หลวงพ่อยืนยันว่า ถ้าหากชายคนนั้นได้สวดมนต์บทคาถามหาเมตตาใหญ่นี้ครบตามที่ท่านแนะนำ ลูกชายของเขาก็จะได้รับการผ่อนโทษและกลับบ้านมาหาพ่อของเขาในเร็ววัน ผู้ที่มีปัญหาหนักมองไม่เห็นหนทางแก้ไข จะลองใช้วิธีตามที่หลวงพ่อท่านแนะนำดูบ้างก็ดี บางทีปัญหาที่ท่านเผชิญอาจพบทางออกได้อย่างปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ สาธุ ทุกอุปสรรค ทุกหนี้เวรกรรม จะสูญสิ้นไปด้วยพลังแห่งเมตตา ธรรมทานจากหนังสือแผ่เมตตาหนึ่งร้อยสามสิบสองจบ ปลดหนี้เวรกรรม